อุทาหรณ์สำหรับคนทำประกัน ไส้ติ่งแตกเคลมประกันไม่ได้ กะทิ อินฟลูคนดังโวย โรงพยาบาลทำเป็นหนี้เกือบ 200,000 อ้างต้องรอประวัติการรักษาแล้วจะทำประกันไปทำไม ถ้าไม่ได้รับความสะดวกอย่างที่แจ้งกันมา กะทิหิ้วหวี หรือที่รู้จักกันในชื่อ มิสคีเมา 2023 มิสขี้เมา ออกมารีวิวบริษัทประกันแห่งหนึ่ง แชร์ประสบการณ์สุดเฟลในการผ่าไส้ติ่ง แต่กลับเคลมประกันไม่ได้ จนทำให้เกิดหนี้เกือบ 200,000 บาท โดยได้โพสต์คลิปผ่านทาง TikTok แชร์ประสบการณ์ป่วยเป็นไส้ติ่ง มีอาการบวมจนอาจเกิดอันตราย ถ้าปล่อยไว้นานจะอักเสบกว่านี้จึงไปรักษาและทำการผ่าตัด ซึ่งที่ผ่านมากะทิซื้อประกันของบริษัทหนึ่งมา 7 เดือนเบี้ยประกันอยู่ที่ 6 ล้านบาทจ่ายเบี้ยประกันปีละประมาณ 36,000 ถึง 37,000 บาท ซึ่งเธอได้ส่งผลตรวจสุขภาพไปเพราะทำหน้าอกและดูดไขมันมา จึงส่งให้ทางประกันไปว่าตนเองปกติไม่ได้เป็นโรคอะไร ซึ่งทางประกันก็อนุมัติโดยวันที่ 3 กันยายน 2566 กะทิมีอาการเท้าบวมซึ่งแพทย์ก็ระบุว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่ใช้เท้าบ่อยและใส่ส้นสูงทั้งวัน เจ้าตัวก็ส่งบัตรประกันไปและสำรองจ่ายเงินตามปกติ ซึ่งค่ารักษาครั้งนั้นประมาณ 20,000 บาท ล่าสุด กะทิมีอาการป่วยเป็นไส้ติ่งตัวแทนประกันก็บอกว่าไม่ต้องสำรองจ่าย สามารถเข้าแอดมิดได้เพราะคล้ายกับอุบัติเหตุที่อยู่ๆก็เกิดขึ้นได้ หลังจากที่เธอรักษาตัวเสร็จทางบริษัทประกันส่งข้อความมาโดยระบุว่า ทั้งนี้การอนุมัติสินไหมขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของกรมธรรม์และความจำเป็นของทางการแพทย์ ด้วยความห่วงใย เมื่อวันที่กะทิจะออกจากโรงพยาบาลทางบริษัทประกันส่งข้อความมาอีกครั้ง ระบุว่าอยู่ระหว่างรอข้อมูลเพิ่มเติมจากโรงพยาบาล ซึ่งทางโรงพยาบาลส่งข้อมูลไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาทางบริษัทประกันส่งข้อความมาว่าไม่สามารถเคลมได้ กรุณาถามรายละเอียดได้ที่จุดบริการโรงพยาบาล เธอจึงถามตัวแทนถึงเหตุผลที่เคลมไม่ได้ ซึ่งได้คำตอบมาว่าต้องดูประวัติการตรวจสุขภาพก่อน ทำให้กะทิมีคำถามว่า ทำไมทางบริษัทประกันจะต้องตรวจสอบ ทางประกันให้คำเหตุผลว่าครั้งแรกที่เท้าบวม ทางบริษัทสงสัยว่าสาเหตุเกิดจากอะไร เลยต้องขอประวัติการรักษาทั้งหมดเพื่อดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไร แต่กรณีล่าสุดคือผ่าตัดไส้ติ่งแล้วจึงเกี่ยวอะไรกับเท้าบวม ซึ่งทางประกันตอบกลับมาว่า ต้องพิจารณาเคสแรกก่อนเคสที่สองถึงจะตามมา ทั้งนี้ทางประกันให้สำรองจ่ายก่อน ซึ่งค่ารักษาพยายานเกือบ 100,000 84,610 บาท ได้แต่ตั้งคำถามว่าหากต้องสำรองจ่ายก่อนแล้วจะซื้อประกันไปเพื่ออะไร โทรไปถาม call center ก็ปัดความรับผิดชอบหมด ทั้งนี้ตัวแทนประกันแจ้งกลับมาอีกครั้งว่าหากไม่ติดอะไรได้เงินคืนหมดแน่นอนแต่ขอให้รอก่อน แล้วถ้าเคลมไม่ได้ กะทิก็ต้องเป็นหนี้และเดือดร้อนอย่างนั้นหรือ เพราะเธอก็ต้องไปยืมเงินเพื่อนมาจ่ายค่ารักษาไปก่อน จึงอยากฝากไว้ให้ทุกคนพิจารณา และอ่านรายละเอียดดีๆก่อนทำประกัน